มา มา ไปขึ้นมา
อ่ะ
มา โอ้โห เกือบตายแล้ว ชื่ออะไรเนี่ย
โอ้ คืออะไรไม่รู้
ฮะ ไปขึ้นฝั่ง
โหว่ายน้ำเกือบตาย
โอ้โหดูมันว่ายน้ำตั้งแต่นู่นมา
แล้วหมาใครเนี่ย
ว่าเอาไปวัดก่อนนะปะ
อืมเดี๋ยวอุ้มให้อ่ะ
โอ้โหดี ดีไม่ตายเนาะ เนี่ย
โอเคแต่กายเอ้า
มีแมวผมตัวนะ
เออ
อ่ะเอามันไปขึ้นฝั่งเนี่ย
หมาใครไม่รู้
ไม่รู้เนี่ย
เอามันขึ้นพุทธ
เนาะ
ว่ายน้ำมา
ถนนมันอะ
เออ
ครับ
ที่กูที่มันมาด้วยกันเอาเข้าหลัง
หลังไหนครับ
หลังที่ประตูถูกตัวที่แรมแรมเขียว
เหรอ
อ๋อเดี๋ยวก็ไปพอตัวนี้เอาตัวนี้เอาไปไว้บนก่อนไหม
เอาไว้บนข้างบน ไปบนหรือไหม
โอ้มันว่ายน้ำเจ้าวะ
ว่าเข้ามาแผ่กูมันเข้าไป
อ่ะรอดละ ตูบ เกือบไม่รอดนะครับไอตัวนี้ ทีมครูเทคนิคการจนวิเศษนะครับ ครูช่างอาสานะ ช่วยทุกอย่างนะครับ สัตว์โลกโลก
โอ้ ได้อยู่มาตอนนี้เนาะ
โอ้โหสุดยอดครับตัวนี้ เหนื่อยหรือยัง
ยังเอา
อ่ะเดินไหมมา
ไป
มา มามาตามไหม
ไป
รอดละมึง
เจ้าของอยู่ไหนเนี่ย
นิ่มตัวกันนะ รอดละรอดละ โอ้
เอา
เกือบตายมาเนี่ยเอา
มานี่เร็ว
ตัวที่สอง
ห้องอีอี
โอ้ก็ว่า
ห้องอีอีว่ะโอ้โห ไป
เอา
โอ้
หมดตายก็ดีมึง
พอดีตายเลยห้องอีอีอีวะ ไป อืม
ไปก่อนไป
อืม ไป
เกือบตายมึง
อี
โอ้ถ้าถ้ามาได้ยินเสียงนี่ตายแล้วนั่นน่ะไอตัวเนี้ย
ตายจ้ะ อืม
โอ้โหเจออีกตัวแล้วนะครับ
ไป
สองตัวเลย
เข้ากันยังไม่ได้กินหิวเข้าขนาดนี้
หมาก็หิว
อืม
โอ้
โอ้ย ดีมาหมูวะ ตายจ้ะ
ถ้าหันนี่รอดอะมึง
โอ้
กู้ชีพนะครับกู้ชีพ